ยังมีหอยด้วยนะหันอยากก็กินเลยเอาเอากระถางลงไป
ยังอยู่
ห้วยอัดอัดขึ้นมาบาแหลกเนาะพี่น้องเนาะไปครับไล่พี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้าคือเก่าเนาะท้าวอาทิตย์ทั้งสองหากินอยู่ถิ่นลาวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิได้พากันหาปลาถ่าลมหนาวอีกแล้ว <laughs> หาปลาถ่าลมหนาวแบบเก่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมาดูดปลาเนาะมื้อนี้เนาะดูดปลาเนาะในห้องเนาะพี่น้องในถ้ำมื้อนี้สิเป็นจั่งใดสิหมานบ่หรือว่าสิเป็นจั่งใดมาลุ้นกันเนาะทำหน้าทำในใต้พายให้เจ้าเนาะเลิกงานค่ำพี่น้องก็เลยมาค่ำ <coughs> เลยมาค่ำๆเนาะสิหมานอยู่บ่เด้มื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะหนาวอีหลีพี่น้องเอ้ยอากาศนี่โอ้ยจะแม่นหนาวแต่ว่าการหาอยู่หากินมันหยุดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะการกินการอยากเนาะหาก็บ่ได้หาหลายดอกก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ <coughs> ก็เลยว่าโอ้ยฮอดกกน้ำเกลี้ยงกกน้ำเกลี้ยงสิบ่คันบ่โอ้จะได้กับสภาพถ้ำมาสำรวจสภาพถ้ำมาดูดถ้ำเนาะดูดน้ำในถ้ำเด้ลงมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะกล้องอาจสิเป็นสั่นๆแหน่เนาะเพราะว่าบ่ได้บ่บ่ได้แม่นกล้องกันสั่นเนาะ <laughs> ก็ยังบ่ทันได้มีงบซื้อโอ้ดูขาโอ้มัดเลยพี่น้องเนี่ยก็ทำการดูดเนาะเลิกอยู่หลัน
จังหวะว่าเจอว่าเจอหา
โอ้ยทีมงานเข้ามาก่อนเลยเนาะมาดูดก่อนแล้วเขาก็มาครับอ้าวเขาเว้ากับท่านผู้ชมนะจังหน่อย
อ่านอันอันอันบ่มีหยังสิเว้าหรอก
เอาเอาคือมางออกนี่เป็นหยัง
มานี่เด้อพี่แต่ก็ถอยออกเลยบ่อยากหันเขาอีก
บอกน็อตนะบอกให้หาใส่กับบ่หาใส่เดิมเครื่องดูดเนาะโอ้เร่งแห้งเลยเติมแล้วนี่เร่งแห้งเติมแล้วนี่หล่ะ เข้าไปสำรวจถ้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเข้าไปสำรวจ ถ้าเข้าเขาบ่
ได้
บ่ได้แล้ว
ว่า
ลืมโคมเนี่ยค่ะ
ฮะ
ลืมเอาโคมมา
เด็กสองอันแล้ว
เออเด็กสามอันของหมอนวด
สุดเลยเด้
เอาป้องแล้วบ่
เอาขาดมา
หาหินมาตั้งเลย มันมอดลงในก็ได้ลัน
นึกว่าไว้นึกจักไว้บ่ไว้ ฮะ ไม่มีบ่
เก็บสู้ไม่ได้เก็บสู้
เอาไหนไปมันมันยืนไหนไหน
เนาะ
นั่งไหนนะ
ตั้งมันตั้งไหนก็ได้บ่
ว้าว โอ้ ไม่ใช่นี่
ฮะ เลิกบ่ ไป ตัวแล้ว โอ้ยเขาบ่ได้เปิดแสงไฟเนาะ เปิดไฟเปิดไฟเนาะพี่น้อง เปิดไฟ เอ้าโค้งตัวนี้ คือดังจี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 เลย
กูหินกัน
อืมบ่มีบ่ดอกกับปูหินเนาะ
กูหินเลย
เห็นบ่ปูหิน
เออ
เออเออ ปูหินพี่น้อง มันมักอยู่ในถ้ำอยู่ในหินเนาะปู ตัวใหญ่เนาะเอาไปลาบก็ได้ปูหิน แม่นบ่ อ๋อ เออ ใหญ่มัน
ว่ามันเป็นเดือดที่ซื้อบ่แม่นติ ปักปัก
เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาหนึ่ง ช่องถ้ำเนาะพี่น้อง เขาไปเลยสองคนเนาะในถ้ำเนาะ เขาบ่ได้ก็อย่าเขานะเพิ่นเขาบ่ได้ เพิ่นบ่ให้เขา
โทรศัพท์กันน้ำได้อยู่บ่
ได้ได้
ได้กัน กันน้ำออกก็
<laughs> ถ้ากันนำออกกันนำเขานี่ เอาที่สบายใจเลย
เห็นบ่นางบ่ ว่ามือคือบ่ได้ ฮะ บ่
มันมาสอนรับตัวเพิ่งมาส่ง
จิบ่เห็นมากูได้ จ้า
มันงงมันขึ้นมาเทิงอยู่ เห็นอยู่น้ำมันดีดบางอย่างนี่ กับน้ำแทง
น้ำแทงวะ
เออ
ดีที่ดีตัวสมัย ดีครับใช่ กวนไหมมันที่สุดนี่เนี่ย
เอาบักบวบก็ได้
โอ้ย น้ำแทงให้ตัวนี้ ได้น้ำแทง ไปทางไหน ว่าหากูเลย นั่งได้สบายอยู่สิ
บ่ะน่าสนใจ
ยายแก่เกินได้ยิน
บ่แก่แล้วก็ไปในสภาอยู่แล้วแก่แก่แก่แต่เสือแล้ว
เจ๊เจ๊ทำไมเจ๊ โอ้ต้องเอาจูบจูบเข้ามาไหนเนาะ
โอ้ อยู่ในเลยพี่น้องเอ้ย
จูบไม่เนาะเว้ย
เขาไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่ในเลย
เนี่ยเอามาหอดนี่นะ
อู้
จักกู สายสั่นกูจ้ะ
แคบๆนั่น
สายชิงยาว
นี่ บ่ได้นี่
น้ำไหลลงมาอยู่
แคบๆนะ
เอาอยู่ดูกู
อืมบ่ได้สูงพอปานใดฮะ โอ้ย
หมอหนึ่งใจอยู่เนาะ
โอ้ย
ไปไป
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปบ่ได้เอ้า บ่เป็นหยังท่าเบิ่งตอนจบเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ทิศ
ตอนออกมาฮะ
ไอ้เอาเอาเอาสายยางเราดูฮะทอทอฮะ
ทออันใด
ทอตัวตัวนั่นแหละเอาแต่ตัวตัวตัวทอเด้อ
เขาตัวแข็งบ่
ทอกระ กระตัวแข็งหรือตัวอ่อนฮะ
เอาตัวแข็งฮะ เอาตัวแข็งหันมาดู
โอ้ย
มันสิหัวใจนี่
ไม่ไม่เอาเนี่ยก็ ให้เลยก็เจ็บแปดเท่าไม่ ไม่ทองมา เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เออไม่ ตูมันได้
เออมีแต่เอาไปแทกมึงเนาะว่ามันเลิกไปได้เนาะ
เออว่ามันเขาดูคนไหน
เออเออนะ
ว่าจักเขามาได้บ่นะ มา
เอาได้อยู่วะเลยนี่
มา
ถึงแล้ว โอ้ย
เมื่อแล้ว
บ่ได้
ได้
บ่ได้
ได้บ่
จักเข้าข้าง จักเข้าใหญ่โพด ถ้าก็แม่นแท้เอาอันนั้นผูมาใส่ก็ได้โวก็ได้โว
ท้าย โอเคเนาะ
เออ
อืม
ก็ไฟได้ซะเอามาได้ใส่บัดนี้ โอ้
ตัดที่ตัวไทยเอา
ลงทุนขนาดนั้น ขึ้นไป
หาเด็กเป็นยังไงนะ เย็นเย็นสิ
เอียนบ่ ใหญ่บ่
พี่แดง โอ้ยบอกว่าอยู่นี่
บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเอาออกมาพุ่นเนาะ เอา เอากระถอกกระทังเพิ่นออกมา
บ่กูจะไปสอบมึงตัว
แล้วจะได้เอาขึ้นมาแล้วบ่ มาหาเอา มาพี่น้องเนาะ
เอาพี่เคยกูมาไม่ใช่
หืม
พี่เอากู
นี่ยัง คุณน้อยบ่
ให้ให้เขาถอกเลยบ่นี่
ถอกลงถอกลงถอกไง
ได้ได้ มารัดมา ถอกแล้ว โอ้ยพิงไผ่ถ่า
แล้วก็เอาอันนี้หน่อยลงไปมันปอนปอนไป
ได้แล้ว ยังมีหอยด้วยนะหัน อยากก็กินเลย เอาเอากระถางลงไป
ยังอยู่
ห้วย อัดอัด ขึ้นมาบาแหลกเนาะพี่น้องเนาะ หลายครับหลายพี่น้อง
ได้เท่าไหร่ ผมได้เอาของ โคตรผมนี่ เดี๋ยวคุณน้องไปเนาะ
ลงบ่ฮะ ลงบ่หลัน นอนลงดิเออเออเออ คอยดิ ลงยากมากเนาะ ไปทำนี่หก
มาละ
ทำหน่อย
เฮ้ย มาเลยไปเลย
เออเอาไปไปหอดเลยลงเลย น้ำมันซึมลงเลยนี่
กดหน้ากดหน้า
เอาของตัวติดหัวมากก็บอกว่า
เอาโคมเหรอ
กูว่าของมาซื้อดูบาทหนึ่ง
โอ้อยากลองอีก ได้จัดให้ เอาโคมมาเฉย
พอจะกินไป
เลย
หือ
ขนาดว่ามีคักขนาด
เมื่อคิดไปเบิ่งเอง
เขาว่าอะไรอีกว่าอะไรจับ
เอาไปเบิ่งอยู่
เขาว่าอะไรอยู่ไหนนั่งท้อง
โคมบ่ได้คนคอยยกออกมาได้ เออเออเดี๋ยวแล้ว แหลกโคมกันเนาะ เพิ่น โอ้
อะไรปินหนี
พอดีกับทำเลย พอดีกับทำเลย นวดเป็นยังนวด
ก็ผู้เห็นกัน
เออ ลงได้อยู่เลยล่ะ ลงไปเลย
ปากดี
ผู้ไม่กันเลย
มาหอนนี่ก็มาถึงตอนถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า หนาวเนาะช่วงนี้แบตของผู้ขาก็สิเบิดเลย <laughs> ดึกๆมาเพียงหนาวสิได้พาไอ้น้องเมื่อเนาะมันดึกเลย อีกอย่างกับผู้หนึงก็ก็ปลาดุกปักเนาะ เด้ปลาเฮาก็ได้หลายเติบอยู่ได้นี่เด้อเด้ให้มาเบิ่งนำกันเนาะ เฮาได้สมควรอยู่ได้ได้มื้อป่นมื้อแจ่วอยู่ได้นี่ได้ เออ บ่ได้ แม่นว่าสิบ่ได้เด้ได้มื้อป่นมื้อแจ่วหลายเติบอยู่แบ่งกันสี่คนเนาะสี่ปูด สิได้เมือก่อนพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอฝากช่องแหน่เด้อ หากินอยู่ถิ่นลาวพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้ผู้ข้าแหน่ ไปไปก่อนพี่น้อง
คันว่าน้ำคันว่าน้ำเบิดในวังตัวเอาโอ้โห
ม่วนบ่
มันยังเบิดมันยังปัดปัดไปมาไปมาเนี่ย.